ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็เดินทางมาตามแนวทางของอาจารย์น้อยเป็นโค้งสุดท้ายเนาะอาจารย์เนาะเ
สวัสดีค่ะ
ครับ
พราะว่ามันก็ใกล้วันออกแล้ววันนี้วันที่14นะครับเหลือเวลาอีกแค่ไม่กี่วันนะครับอีก2วันเนาะนะครับไหนๆก็มาแล้วก็ขอแนวทางอาจารย์น้อยไปด้วยเลยเพราะว่า <coughs> อาจารย์น้อยนี่ไปทำขันน้ำมนต์มาที่วัดใช่ไหมอาจารย์
ทำที่บ้านนี่แหละ
อ๋อแล้วยังไงอาจารย์
แต่ว่าคือปกติทุกปีเวลาที่ ในหมู่บ้านเขา ทำบุญหมู่บ้านเนาะ
ครับ
เขาเรียกบุญประจำปีบุญหมู่บ้านนี่แหละบุญกลางบ้าน เขาจะโยงสายสิญจน์รอบหมู่บ้านอาจารย์ก็จะต่อสายสิญจน์ โยงมาไว้ที่ขันน้ำมนต์ตัวเอง
อ๋อ
แล้วตอนที่ หลวงพ่อท่านเจริญพุทธมนต์ตอนเย็น
ครับ
ตื่นเช้าก็จะตักบาตรเนาะตอนเย็นเขาก็เจริญพุทธมนต์อาจารย์ก็จะนั่ง ทำน้ำมนต์ภาวนาอยู่ทางนี้เหมือนกัน
อืมครับผมต่อมาจากวัดใช่ไหมอาจารย์สายสิญจน์
ต่อมาจากศาลากลางบ้าน
อ๋อ ครับ
อาจารย์นั่งภาวนาทำน้ำมนต์อยู่นี่ หลวงพ่อท่านก็สวดอยู่ทางนู้นอาจารย์ก็ภาวนาทำน้ำมนต์อยู่ทางนี้
ครับ
เหมือนกัน
เพราะว่าทำพร้อมกันเนาะอาจารย์เนาะ
ทำพร้อมกัน
อืม
จริงๆก็ไม่ใช่เป็นประเพณีอะไรดอกแต่อาจารย์คิดว่า ทำบุญกลางบ้านเป็นบุญใหญ่ประจำหมู่บ้านเนาะอยู่ทำบุญตะปู
อืม ครับ
ปกติทุกปีอาจารย์ก็จะถือโอกาสนี้ทำน้ำมนต์ ที่ใช้สำหรับรักษาถอดคุณไสยถอดของถอดอะไรต่างๆ พวกนี้ แล้วก็ปลุกเสกวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังหรือ จะเป็น น้ำมนต์ที่ใช้ในด้านเสริมชะตาราศีสะเดาะเคราะห์สะเดาะอะไรอยู่แล้ว
ครับ
เพราะว่ามันเป็นขึ้น6ค่ำเดือน6เขาเรียกว่า
อืมครับก็เลย
เป็นพญากระทิงวัน
อืม
เป็นวันดี
ครับ
ซึ่งอาจารย์จะทำใส่ขันน้ำมนต์ใหญ่ไว้ทุกปีอยู่แล้ว ก็เลยไหนๆเราก็ทำอยู่แล้วก็เลย โยงสายสิญจน์จากหลวงพ่อท่านสวดพุทธมนต์เอามาใส่ รวมกันทีเดียวเลยมันจะได้เพิ่มอานุภาพความศักดิ์สิทธิ์ขึ้นไปอีก
ครับก็เลยอาศัยแบบทำแนวทางตัวเลขไปเลยไปด้วยเลยใช่ไหมอาจารย์
คือก็ไม่เชิงอาศัยทำแนวทางตัวเลขนะแต่มันขึ้นมันเองทุกปี ปีที่แล้วก็เข้า เข้าทุกปีตัวนี้ แต่ว่าเลขบางทีชัดบางปีก็ชัดบางปีก็ไม่ชัด
ครับ
อย่างปีนี้นี่ปีนี้ก็ถือว่าค่อนข้าง เลข8กับเลข3ค่อนข้างชัดอยู่แต่เลข5นี่เลข5ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
อืม ครับผม
อาจารย์ยัง ไม่แน่ใจว่าจะเป็นเลข5หรือเลข6
อืมครับผมอันนี้ก็คือว่าในขณะที่อาจารย์ทำพิธี โอ้ดูแมวมันกัดกัน <chuckles> ครับผม ที่อาจารย์ทำได้มีตัวไหนบ้างนะครับอาจารย์ขอย้ำอีกรอบหนึ่ง <coughs>
ทำน้ำมนต์
ครับ
ที่เขามาเสริมดวงเนี่ย ได้803
803หรือ830
830 830ทีนี้
830
น้ำมนต์ที่ทำเขาทำบุญบ้านแล้วอาจารย์นั่งภาวนาทำเนี่ยได้835
835อืม
แต่ว่าเลข5นี่ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเลข5หรือเลข6เพราะว่า
อืม
ไอตัวปกติเลข5มันจะมาอย่างนี้เนาะ
อืม
ไอตัวเนี้ยปกติถ้าเลข5มันจะอยู่แค่นี้แต่อันนี้หางมันขึ้นสูง
อื
หางมันขึ้นสูงเกือบถึงไอตัว
ม
เกือบถึงไอตัว หัวอย่างนี้
อ๋อ
มันเกือบถึง ไอตัวด้านล่างมันเกือบกลมสนิทน่ะ
ครับ
มันเว้นช่องขาดไว้นิดเดียวอาจารย์เลยไม่แน่ใจว่าเป็นเลข5หรือเลข6
อ๋อ
แต่ ถ้า เอาตามอันนี้จริงๆมันก็ไม่ถึงกันเนาะ มันก็ไม่ถึงขั้นกลมสนิทก็น่าจะเป็นเลข5นั่นแหละ
ครับผม อืมครับผม
น่าจะเป็นเลข 5ก็
น่าจะเป็น 835เนาะอาจารย์เนาะ
835นั่นแหละแต่ถ้ายังไงก็
อืม
FC เอาไปพิจารณา
ครับ
เพิ่มเติมเอาเองแล้วแต่วิจารณญาณเนาะ
ครับเพราะว่ามันเป็นวันที่ พระท่านสวดมนต์เนาะอาจารย์เนาะ
ใช่
มันคือว่ามันก็ดีกว่าที่เราสวดคนเดียวอยู่แล้วในการทำพิธีคนเดียวใช่ไหมอาจารย์
ทีนี้ก็เป็นเลขนั่งสมาธิ เลขนั่งสมาธิได้เนี่ย ก็คือ76 72
เอาขึ้นให้หน่อย
76แล้วก็72ใช่ไหมอาจารย์
ใช่76แล้วก็72แล้วก็มี อันนี้อีกตัวหนึ่ง92
76 72แล้วก็92
ใช่92นี่มาตอนที่ออกจากสมาธิแล้วเห็นธูปมันหล่นอยู่
อืม อ๋อ
ธูปที่จุดไหว้พระมัน ร่วงกองอยู่กับตรงฐาน จุดธูปน่ะ
ครับ
ที่กระถางธูปน่ะมันเป็นเลข9กับเลข2
อ๋อครับผม
ก็เลยว่า คิดว่านี่แหละ
หลังจากสวดมนต์ทำสมาธิเสร็จก็เห็นเลขธูปมันหล่น
ใช่
อ้อ
ก็ อย่าง67 76เนาะก็เอา97 79ไว้เผื่อด้วยก็ดีเพราะว่าเลขมันชอบพลิก
ครับ อืมครับครับผม
เลขชอบพลิก
แล้วเลขตัวนี้เนี่ยได้บอกใครหรือยังอาจารย์
ยังไม่ได้บอกใครเลย
อืมครับผมลูกศิษย์
แม่แกก็ยังไม่รู้
อ้อ
ลูกศิษย์ก็ยังไม่มีใครรู้
อืมครับผม
เพราะว่านั่งสมาธิเลขอาจารย์เพิ่งนั่งสมาธิว่า วันที่9ทีแรกว่าจะไปขอเลขตาเนาะ
ครับ
ทีนี้ฝนตก ไปไม่ได้อาจารย์เลยจุดธูปภาวนานั่งสมาธิอยู่ที่บ้านแทน
อืมครับผม
ก็เลยได้เลขตัวนี้มา
ครับแต่ว่าถึงอาจารย์ไม่ได้ไปไม่เป็นไรเนาะคุณแม่ก็ยังได้ไปขออยู่นะครับคิดว่าคุณแม่ตานี่อาจจะให้มาทางคุณแม่แล้วก็ได้เนาะ
ใช่
แล้วก็เลขอาจารย์นี่ก็เป็นของก็คือเป็นดวงของคนทั้งหมู่บ้านเนาะอาจารย์เนาะใช่ไหมครับ
ใช่
เป็นดวงของอาจารย์หลายๆท่านหรือว่าพระหลายๆท่านหลายๆรูปเนี่ยช่วยกันสวด มันจะทำให้มันดีกว่าสวดคนเดียวใช่ไหมอาจารย์
คือหนึ่งปกติ ถ้าอาจารย์ทำอาจารย์จะภาวนาพุทธมนต์แล้วก็ต่อด้วยคาถาขอโชคลาภ
ครับ
แต่ ในกรณีนี้ก็ถ้าว่าหลวงพ่อท่านเจริญพุทธมนต์ให้แล้วเราก็ภาวนาคาถา
ครับ
ขอโชคขอลาภแล้วก็ปลุกเสกมงคลต่างๆลงไป
อืมครับผม
มันก็จะทำให้เราเนี่ย มีสมาธิกว่าต้องมา
ครับ
ไหนจะสวดพุทธมนต์ไหนจะกำกับภาวนาคาถา
ครับ
มันก็จะหลายขั้นตอนมันก็จะทำให้เรานี่อาจจะสมาธิไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่
ครับผม
แต่ในกรณีนี้น่ะ เราไม่ต้องพะวักพะวงเรื่องสวดพุทธมนต์ ว่าจะต้องรีบสวดเพราะว่า ถ้าอย่างอาจารย์สวดพุทธมนต์เองแล้วก็ทำต่อด้วยคาถาทำน้ำมนต์เนี่ยมันจะต้องเร่งทำเวลาไม่งั้นมันจะนานเกิน
อืมครับผม
มันนั้นมันจะนานเกินจะรีบเกินแล้วมันจะ ไม่สะดวกเวลาหลายๆอย่างเนาะ
ครับผม
แต่ถ้าในกรณีหลวงพ่อท่านภาวนาพุทธมนต์ให้แล้วเราก็ กำหนด ภาวนาตัวคาถาปลุก เสกวัตถุปลุกเสกน้ำมนต์ขอโชคขอลาภ ได้เต็มที่กว่า
ครับ
มันก็จะประมาณนั้นแหละทีนี้ จริงๆวันที่ อาจารย์ไปสุรินทร์ ไปถอดคุณไปถอดของให้เขาที่สุรินทร์นี่ก็ เลขตัวเดียวกันนะ
ตัวไหนอาจารย์
เป็นเลข835
835เลขถอดของใช่ไหมอาจารย์
เป็นเลขถอดของให้เขา
อ๋อเพิ่นเป็นอะไรอาจารย์ถึงต้องไปถอดของครับ
เขาว่าแย่งมรดกกันกับญาติเครือญาตินี่แหละ
อืม
ทีนี้เขา ไปเอาคุณไสยมาจาก ฝั่งเขมร
อ๋อ
ญาติเขาอยู่แถวช่องจอมนี่แหละ
ครับ อืม
อยู่แถวช่องจอมเขาข้ามฟากลงไปฝั่งเขมรเนี่ยเอาของไปให้ทางอาจารย์ทางฝั่งเขมรเนี่ยทำให้โดยเฉพาะเลย
อืม โอ้ของเขมรเลยเนาะอาจารย์เนาะ
ของเขมรพวกว่ายังไงก็ไม่รอดตายแน่ๆคนที่โดนเนี่ยยังไงตายแน่ๆยังไงก็ไม่รอดเพราะว่าอาการ
อืมโดนคนที่โดนใช่ไหมอาจารย์ อืม
หนักแล้ว
ครับผม
จน
เหลืองเลย
คิดว่า ไม่เกิน7 วันตายแน่ๆ
อืมซีดมาเลยใช่ไหมอาจารย์ไปถึง
ทั้งเหลืองทั้งซีดเล็บก็ออกเขียวดำหมดทั้งเล็บนิ้วตีนนิ้วเท้า
อ๋อ ครับผม
ตานี่ขึ้นเป็นตาขาวแล้วนะ ตาดำนี่ขึ้นไปอยู่นี่แหละ
ครับ
เห็นแต่ตาขาว
ครับ ถ้างั้น
ลิ้นก็แข็ง
ถ้างั้น
ยังไงก็
ถ้างั้นเลขที่อาจารย์ไปได้มาเนี่ยมันเป็นเลขของ เขมรใช่ไหมอาจารย์เป็นผีเขมรงี้ไหมอาจารย์
อาจารย์ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเลขของเขมรหรือผีเขมรนะแต่คุณใสที่เขาทำมาเป็นของเขมรพออาจารย์
อืม เออ
ทำพิธีสวดถอน
เออ
สวดแก้ให้เรียบร้อยแล้วอาจารย์ก็จะทำน้ำพุทธมนต์ประพรมเพื่อความเป็นสิริมงคล
ครับ เออ
สามทับลงไปอีกรอบเนาะ
ครับ
ที่มันขึ้นเป็นเลขขันน้ำมนต์มา ก็จะตีความที่สองอย่างอาจจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางณบ้านหลังนั้น
อืม
ท่านอาจจะว่าเราเนี่ยมาช่วยรักษาลูกหลานให้
ครับ
มาช่วยลูกมารักษาลูกหลานให้แกก็อาจจะใจดีให้โชคให้ลาภ หรืออาจจะเป็น อะไรก็ยัง
เป็นของ
ของทางฝั่งเขมรก็ไม่แน่
ที่ออกอยู่ในตัวแล้วก็มาอยู่ในขันน้ำมนต์ เปลี่ยนไปได้ไหมอาจารย์เพื่ออาจารย์ถอนของออกแล้วอาจารย์ไปทำขันน้ำมนต์
คือถอนของออก จะลืมว่าของที่ถอนออกเป็นของทางคุณไสยที่ไม่ดี
อ๋อฝั่งเขา
เป็นของที่ไม่ดีใช่ไหม
ถอนทิ้งใช่ไหมอาจารย์
ถอนทิ้งเป็นของที่ไม่ดีไม่น่าจะให้โชคให้ลาภ
เออ อื
แต่ถ้าจะเป็นเจ้าที่เจ้าทาง
ม
หรือบรรพบุรุษของผู้ป่วยที่ล่วงลับไปแล้วหรือเจ้าที่เจ้าทางที่มีฤทธิ์มากๆอย่าลืมว่า ตัวแกเองบรรพบุรุษก็เป็นเขมรมาจาก
อืม
ฝั่ง กัมพูชาเหมือนกันนะ
ครับผม
อพยพมาตอนสมัย เขมรแดง ขึ้นมาตั้งรกรากอยู่นี่แกก็เขมรกันสมัยรุ่นตาแก ตาของผู้ป่วยเนี่ย80แล้วสมัยรุ่นตาแกอพยพขึ้นมาแกก็เป็นหมอเหมือนกัน
ครับ
เป็นหมอทำ
อืม
เขาเรียกว่า ไสยศาสตร์ทางฝั่งเขมรกัน
ครับ
อพยพหนีเขมรแดงขึ้นมาตั้งรกรากอยู่แต่รุ่นลูกรุ่นหลานแกไม่มีใครเอาวิชาไว้แค่นั้นเอง
อืมครับผม
ดูแต่ว่าฝั่งญาติที่เขาทำใส่เนี่ยเขารู้จักสนิทสนมกับหมอที่อยู่ฝั่งเขมร
ครับ
เพราะว่าหมอที่อยู่ฝั่งเขมรที่ทำใส่เนี่ยมารู้ทีหลังว่าเป็นญาติฝั่งพ่อ
ครับ
เป็นเครือญาติฝั่งพ่อที่เขายังเรียนวิชาต่อไว้อยู่ทางฝั่งนั้น
อืม ครับผม
แต่ทีนี้พอ อาจารย์ทำถอดให้ตอนเย็นเนาะ ประมาณสัก4 โมงเย็นเนี่ยทำพิธีถอดเสร็จ บอกว่าคุณยายแกยังเหนื่อยอยู่ให้แกพักผ่อนไปเดี๋ยวตื่นเช้าค่อยดูอาการอีกทีหนึ่ง ปรากฏแกตื่นเช้าขึ้นมาตาที่ว่าขาวขึ้นแข็งมือครับ แกหายใจสม่ำเสมอได้
อืม
พอสัก 3-4 โมง จากพูดไม่ได้นะบอกว่าหิวข้าวเรียกหาข้าวกินหิวข้าวเลยนะลูกหลานก็หาข้าวต้มหาน้ำหาอะไรมาให้กิน
อื ม อืม
อาจารย์อยู่ดูอาการอีกวันหนึ่ง
ครับ
พอเห็นว่าอาการดีขึ้นแล้ว ตกเย็นมา แกก็ มีอาการวิงเวียนหน่อย เพราะว่าร่างกายแกกันมันก็ทรุดโทรมหนักเนาะ
อืม ครับ
มีอาการวิงเวียนหน่อยอาจารย์ก็ทำน้ำมนต์ให้กินอีกขันหนึ่ง
อืม
ดูอาการอีกคืนหนึ่งปรากฏว่า
ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้ว
แกลุกขึ้นทำไร่ทำสวนปลูกผักปลูกอะไรได้ปกติแล้ว
อืมครับครับผมโอเคเนาะก็ได้เลขมาที่ตรงกันก็เป็น835เนาะอาจารย์เนาะ
หายสนิท 835
เลขตรงกันนะครับแล้วอาจารย์เน้นตัวไหนอาจารย์ตัวที่อาจารย์ชอบเดี๋ยวจะขีดเส้นใต้ไว้ให้กับท่านผู้ชม
อาจารย์เน้นจริงๆเน้น835
835พวกมันตรงกันสองเจ้าเนาะ
ใช่
ขอประกาศ
835
835ที่อาจารย์ชอบหรือว่าอาจารย์เน้นแล้ว2ตัวนะอาจารย์
สองตัวก็อาจารย์ชอบเนี่ยก็คือ92
92
กับ76
92กับ76เนาะอาจารย์เนาะ 92กับ 7ออกอะไรอาจารย์
ใช่เพราะ 72มันออกอันนั้นไปแล้ว
ต่างประเทศ
ออกต่างประเทศไปแล้ว
อ๋อ นะครับผมไม่แน่เนาะออกแล้วออกอีกนะครับ โอเคเดี๋ยวพาท่านผู้ชม
แต่มันออกฝั่งไอ้นั่นไป
อืม
ฝั่งไอ้เวียดนามไป
อืมครับครับผม นี่ก็ขอขอบคุณอาจารย์น้อยมากๆนะครับสำหรับแนวทางวันนี้นะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ช่องคน
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของอาจารย์น้อยนะคะ ตัวนี้ตามที่ขีดเส้นใต้เลยนะคะ
ช่อง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชมเนาะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
อาจารย์ไม่เอาไม่ถูกงวดนี้จะโอน